ในตลาดโซล่าตอนนี้นะครับแผงโซล่ามีตั้งแต่ tier 1 tier 2 tier 3ไม่มี tier บางที tier 1ก็จริงแต่เป็นของปลอมของปลอมเนี่ยแพร่ระบาดหนักมาก แต่ถูกและคุ้มค่าคุ้มราคา มีอย่าติดกับของถูกครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงไม่ใช่เรื่องสนุก และตรงเนี้ยมันจะทำให้ท่านไม่คืนทุนไปเรื่อยๆครับ Comsys Solar เราครับเลือกใช้แต่แผง tier 1 เท่านั้นนะครับตัว Standard แล้วก็ตัว Plus เนี่ย tier 1 เยอรมันครับ AE Solar ประกัน 30 ปี อีกทั้งเราประกันหลังการขาย 10 ปีเต็มนะครับ น้ำหยดน้ำรั่วน้ำซึม ระบบไฟเรากล้าการันตีเพราะเราเลือกแต่ของดีครับกล่องไฟเราใช้ซีเมนส์สายไฟเราใช้ไทยาสกิไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับหนึ่งของโลก Enphase ไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับ 2 ของโลก Hoymiles หรือสุดยอด string อย่างหัวเว่ยคุยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเราได้เลยครับ ทักแชทภายใน 5 นาที 24 ชั่วโมง โปรลับทักแชทนะครับ ติดตั้งแผงโซล่ากับ Comsys Solar วันนี้ดูแลยาว 10 ปี จ่ายครั้งเดียวจบครับ